สวัสดีค่ะ พบกับโบลิ่งนะคะในรายการ TK Teen รายการที่นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจของคนวัยทีนค่ะ เพื่อนๆ คะจอร์จเบอร์นาร์ดชอนักประพันธ์ชื่อดังชาวไอริชเคยกล่าวเอาไว้นะคะ ว่ากิจกรรมคือถนนสู่ความรู้ ดังนั้นในช่วงปิดเทอมนี้เพื่อนๆ ก็อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านกันไปแบบเปล่าๆนะคะ และในวันนี้ค่ะรายการของเรายังคงมีเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจมาฝากกันอีกเช่นเคย
ช่วง Teen Talent ไปพูดคุยกับเยาวชนนักสร้างเกม จากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศที่สร้างสรรค์เกมจากโปรแกรม สาม มิติ ช่วง Teen Style ไปเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมการเชิดหนังโบราณของไทย ที่พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่ วัดขนอนจังหวัดราชบุรี และในช่วง TK Teen พบกับโปรแกรมกาลาสแบนด์ที่สร้างสรรค์บทเพลงเพื่อคนรักดนตรี กิจกรรมดีๆที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park
และในช่วง Teen Talent วันนี้ค่ะโบลิ่งจะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับน้องๆ กลุ่มหนึ่งที่เขารักในเกม และรวมตัวกันเพื่อสร้างเกมดีๆ ซึ่งช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภายใต้ชื่อทีมว่า Dimension Plus ค่ะ
Teen Talent
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะโบลิ่งก็นั่งอยู่กับน้องๆ ทีม Dimension Plus กันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Dimension Plus ชื่อทีมของเราเนี่ยต้องมีที่มาที่ไปแน่เลย มันมีความหมายยังไงทำไมถึงมาตั้งเป็นชื่อนี้คะ
Dimension Plus นะครับ Dimension ก็หมายถึงมิติครับ Plus ก็แปลว่าเพิ่มหรือบวก
ค่ะ
ก็คือเป็นมิติใหม่สำหรับการพัฒนาซอฟต์แวร์และสื่อสร้างสรรค์
อืมเป็นมิติใหม่ของการพัฒนาซอฟต์แวร์และสื่อสร้างสรรค์สมาชิกเริ่มแรกมีกี่คนคะ
ครับ ครับ เริ่มแรกมีสองครับ
สองคน อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ได้อยู่ครับ ผมอยู่คนเดียว
เอาไม่ได้อยู่อ๋ออยู่คนเดียวคือน้องฮงกับเพื่อนอีกคนชื่อ
ครับ ครับชื่อพี่นัทครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้นี่อย่างน้อง
ครับผมครับ
ฮงทำอะไรบ้าง
ก็เขียนโปรแกรมครับ ก็รับหน้าที่พวกหาหาเทคโนโลยีที่จะมาใช้กับเกมของเราครับ
ค่ะ อ่ะแล้วอย่างน้องเพื่อนล่ะคะ
ก็สำหรับหนูอยู่ฝ่ายศิลป์ค่ะ ส่วนใหญ่จะออกแบบพวกฉาก
ค่ะ
พวกการจัดวางของในเกมค่ะ
อืม อืม ค่ะแล้วน้องพังล่ะคะ
ส่วนผมของผมอยู่ฝ่ายทางด้านการบำรุงรักษาเครื่องนะครับของบริษัทเนี่ยครับ
อืม ก็คืออันนี้ก็เป็นคอนเทนต์
ครับ
เป็นฝ่ายคอนเทนต์ค่ะ โอ้ยมีตัวแทนมาจากสามฝ่ายเลยเนอะวันนี้
ครับ
เราไปหาความรู้เพิ่มเติมกันจากไหนทำไมถึงมาทำได้อะคะ
ครับก็ต้องอาศัยหนังสือแล้วก็สื่ออินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราหาเนื้อหาที่เราอยากรู้ก็ทางอินเทอร์เน็ต
อืม
ก็ส่วนมากจะหาเกี่ยวกับทางด้านสร้างเกมโดยใช้อีบุ๊กครับจากเว็บต่างๆครับอาจจะศึกษาเกี่ยวกับพวกบทสัมภาษณ์คนสร้างเกมต่างๆด้วยครับ
อืม ตรงหน้าของโบลิ่งก็มีเกมเกมหนึ่งแล้ว นี่ เกมนี้ชื่อเกมว่า
Confuse Way ครับ
Confused Way นะคะ เป็นเกมเกี่ยวกับอะไรเอ่ย มันมีคอนเซปต์มีเรื่องราวยังไงบ้าง
เกี่ยวกับ คอนเซปต์ก็คือเป็นเกมเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
อืมค่ะ
พวกต้นไม้ป่าเขา คือตอนนี้ทั่วโลกเลยก็ว่าได้ครับ ปัญหาธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องร่วมกันแก้ไขครับ ถ่ายทอดทางเกมโดยเป็นสื่อสร้างสรรค์แบบหนึ่งครับ โดยให้ผู้เล่นได้ปกป้องพิทักษ์โลกครับ โดย
อืม
เหมือนกับสวมบทเป็นฮีโร่ที่สู้กับเหล่าร้ายเป็น
เขาเป็นใคร
หุ่นยนต์กองกำลัง Carbon Trooper ครับ
โอ้
ก็พลังงานที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของเสียที่มนุษย์ปล่อยออกมาอย่างเช่นพวกน้ำเสีย
ค่ะ
พวกคาร์บอนไดออกไซด์ พวกก๊าซอะไรต่างๆอะค่ะ ที่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจก
อ๋อ
ก็ช่วยเสริมสร้างสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆในเกมได้ครับ
นี่ อ่ะ นี่ถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านเขาเกิดสนใจเขาอยากจะลองเล่นเกมนี้บ้างแล้วนี่เขาจะไปหาเล่นได้จากที่ไหนบ้างคะ
ครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทูบ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ครับ
ไทยทูบดอท
ครับ
ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะคะอันนี้คือไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยใช่ไหม
ครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ ฟรีครับ
โอ้โห อาทีนี้นอกจากผลงานเกมตรงส่วนนี้แล้วเนี่ยเรามีการทำงานในด้านอื่นๆอีกบ้างไหมคะ
ครับ ก็จะมีซอฟต์แวร์ Open Source ครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ น่าจะเหมาะสำหรับคนไทย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ในเมืองไทย ราคามันค่อนข้างแพง แล้วก็จะเกิดปัญหาละเมิดลิขสิทธิ์กันนะครับ
ค่ะ
อิสรา ทรี ดี ครับ ก็เป็น Open Source Engine ตัวหนึ่งครับที่เราพัฒนามาเพื่อสำหรับการพัฒนาเกม
ค่ะ
แล้วก็การสร้างฉากจำลองความเหมือนจริงในคอมพิวเตอร์ครับทั้งมือใหม่แล้วก็มืออาชีพครับ
อ๋อ
ก็เอาไปพัฒนาเกมได้ เกมของตัวเองครับ
ค่ะ ก็เพื่อนๆสามารถติดตามผลงานของน้องได้ที่เว็บไซต์ของพวกเขานะคะที่ไหนเอ่ย
ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอเพนเกมส์ ดอท ซีโอ ดอท ซี ซี ครับ
อืม อันนี้ก็มีทั้งเกมด้วยใช่ไหม แล้วก็
ครับแล้วก็มี Open Source
มีโปรแกรมด้วยจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านบ้างไหม
ครับ
ที่เขากำลังชมรายการของเราอยู่ตอนนี้
สำหรับผู้ที่เล่นเกมอยู่ทางบ้านนะครับ ก็ให้อยากให้เล่นเกมอย่างสร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะ
ก็คือความรุนแรงแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีในเกมก็อย่านำมาครับ ก็ให้เป็นแค่ความบันเทิงในโลกที่สอง
ก็เวลาเล่นเกมก็แบ่งเวลาให้ถูกต้องนะคะ เล่นนานเกินไประวังการเรียนตกค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้น่าห่วงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
เพื่อนๆ คะ ความน่าสนใจจุดสนใจของเกมนะคะ อยู่ที่ความสนุกค่ะ แต่ว่านอกจากความสนุกแล้วเนี่ย เกมอีกหลากหลายเกมยังแฝงสาระที่น่าสนใจเอาไว้ด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้จักเล่นอย่างสร้างสรรค์ เลือกนำสิ่งดีๆ เลือกนำสิ่งที่มีประโยชน์มาใช้กับตัวเรานะคะ เกมนั้นก็จะสร้างสรรค์และก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมากมายเลยแหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้พักการเล่นเกมเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าคุณหมอสติเฟื่องเขารอเราอยู่แล้วค่ะ ในช่วงของ Book Therapy
เอ๊ะยืมมาเยอะขนาดนี้ตั้งหลายเล่มแล้วเนี่ย จะให้ข้อมูลได้หรือเปล่านะเนี่ย คิดว่าน่าจะโอเคนะ
อืม สวัสดีครับคุณคนไข้โอ้โหว่าแต่หอบอะไรมาเยอะแยะครับมาเชิญนั่งครับ
โอ้โห สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ก็นี่แหละค่ะคุณหมอหนูยืมหนังสือมาเยอะแยะเลยนะคะเกี่ยวกับข้อมูลทางภาคใต้นะคะ
อืม ครับ ภาคใต้เหรอครับ
ค่ะ เดือนหน้าหนูต้องลงใต้ค่ะ เพื่อไปถ่ายทำสารคดีค่ะ
โอ้
สารคดีเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับภาคใต้นะคะ โดยเฉพาะหนังตะลุงค่ะ
โอ้ดีครับเออเราก็ดูค้นคว้าหนังสือมาเยอะแยะนะครับอืม
แต่บางเล่มนะคะก็คิดว่ายังไม่โอเคนะคะ จะทำยังไงดีล่ะคะ
อื ม อ่าหนังตะลุงหนังใหญ่ของคุณอเนกนาวิกมูลครับผม
หนังตะลุงหนังใหญ่ คุณอเนกนาวิกมูล
อืม ซึ่งเป็นหนังสือที่รวบรวมเอาเนื้อหาของหนังตะลุงและหนังใหญ่ซึ่งเคยลงตีพิมพ์ในนิตยสารสารคดีซึ่งว่าด้วยข้อมูลของหนังตะลุงแล้วก็หนังใหญ่ของทางภาคกลางครับผม
เล่มนี้นะคะเป็นตัวช่วยชั้นยอดเลยค่ะคุณหมอขอบคุณมากเลยนะคะ
อื มยินดีครับ
ค่ะ
ว่าแต่อย่าลืมของฝากนะครับ
อะไรคะ
กะปิอ๋อกุ้งแห้งอื
อ ม
ื ไตปลาด้วยนะครับ
โอ้โหคุณหมอเรื่องของกินอย่าให้บอกนะคะจัดให้ค่ะจัดให้นะคะกลับก่อนแล้วกันนะคะวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม อ๋อขอบคุณเลยครับ ได้ครับ สวัสดีครับ อยากมีความรู้เรื่องศิลปะการแสดงผ่านตัวหนังของไทย อย่าลืมอ่านหนังตะลุงหนังใหญ่ดูนะครับ